ออกแค่แปลงเดียวเลขสามแปลงเนี่ยมันไม่มีทางออกเป็นที่ตาบอดนะฮะ มันจะมีวิธีการที่ช่วยเหลืออะไรได้ไหมฮะ และอยากจะทราบว่าถนนเส้นนี้มันมีไหลทางไหมฮะ อย่างสายมอเตอร์เวย์ที่เขาทำแล้วนะก็มีไหลทางรถสามารถวิ่งได้ใช่ไหมแต่ในกรณีของเราเนี่ยเป็นทางเลี่ยงเมืองจะมีไหลทางไหมฮะเพราะที่สามแปลงเนี่ยที่เหลือเนี่ยไม่มีทางออกเลยครับ ครับ
ครับก็ มีที่ดินประมาณยี่สิบไร่นะครับโดนไปประมาณเจ็ดไร่ครึ่งนะครับเป็นแบ่งเป็นสี่แปลงเลย นะครับมีทางออกแค่แปลงเดียวอีกสามแปลงจะทำยังไง ใช่ครับถ้ายกตัวอย่างอย่างมอเตอร์เวย์เขามีทางคู่ขนานนะครับอย่างโครงการเนี้ยพอจะมีให้บ้างไหมนะครับในการทำเป็นทางเข้าออกของสามแปลงนี้นะครับเรียนเชิญครับ
ครับสำหรับรูปแบบถนนเนี่ยนะครับเป็นถนนสาธารณะครับไม่ใช่มอเตอร์เวย์เพราะงั้นถนนเนี่ยไม่มีการปิดทางเข้าออกอย่างที่แบบก่อสร้างได้นำเรียนไปเพียงแต่ว่าเมื่อเมื่อปริมาณจราจรเนี่ยที่ที่จะเพิ่มขึ้นในภายภาคหน้าเนี่ยครับ รูปแบบถนนจะขยับจาก หกเลนไปเป็นสิบสองเลนใช่ไหมครับ ทางที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นทางบริการจากที่เคยเป็นหนึ่งเลนอยู่ก็จะกลายเป็นสองเลนจะไม่ได้ปิดทางเข้าออกครับท่านสามารถเข้าใช้เข้าใช้ถนนได้ตามปกติเลยครับทีนี้ สำหรับที่คำถามที่บอกว่า อีกสามแปลงไม่มีทางเข้าออกใช่ไหมครับมันต้องพิจารณาครับว่าสามแปลงนั้นเป็นของท่านเองเลยไหมเป็นชื่อเดียวกันเลยไหม นะครับถ้าเป็นชื่อเดียวกันเนี่ยในทางการจัดกรรมสิทธิ์หรือการประเมินเนี่ยเขามองว่ามันเป็นแปลงเดียวกัน นะครับเราจะถือว่าแปลงนั้นเป็นเจ้าของเดียวกัน ถึงจะมีห้าแปลงแต่ถ้าเป็นชื่อชื่อเดียวกันหมดแปลงนี้จะถูกประเมินเป็นแปลงเดียวกันนะครับเพราะงั้นต้องต้องดูทางกายภาพอีกทีหนึ่งครับว่าว่า รูปแบบของแปลงที่ดินเมื่อถูกเวนคืนไปแล้วเนี่ยมันมันตาที่บอกว่าไม่มีทางออกเนี่ยมันเป็นลักษณะอะไรนะครับเป็นลักษณะยังไง
ครับแต่ส่วนที่เหลืออีกสามแปลงนี้ไม่มีทางออกนี่แล้วรอบรอบรอบที่สามแปลงนี้จะไม่ใช่ไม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 ่ใช่ที่ของผมกรรมสิทธิ์ไม่ใช่เป็นของผมนะเป็นที่ของข้างเคียงไป
ครับ
ผมก็ สอบถามดูว่ามันจะมีทางแก้ไขอะไรได้มั่งไหมครับ
ครับ
พอสามสี่แปลงตัดแล้วเนี่ยเวนคืนเจ็ดไร่ครึ่งเนี่ยมันจะทำให้ที่ผมเนี่ยที่เหลือเป็นเป็นสี่แปลงแต่สี่แปลงอีกสามแปลงเนี่ย มันไม่มีทางออกมีทางออกแค่แปลงเดียวแต่ที่กรณีเนี่ยมันเป็นที่หักศอกครับ แล้วหักศอกเนี่ยคือไอ้ที่มีทางทางออกเนี่ยได้อาศัยบริษัทโนว์ฮาวเนี่ยออกครับ ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีเลขโฉนดหรืออะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจดไว้แล้วก็เดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีหนึ่งว่า